นี่คือ ที่ทำงานเรานะครับ ส่วนคนนี้ทำเกี่ยวกับเรื่องเซ็กนะครับ น้องหญิง แต่ดูปากกำลังมันอยู่นะครับ
โดนตลอด
มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ นี่แบบกว้างๆนะครับ ดูครับขยันกันทั้งนั้นครับ ดูป๋อมครับ ดูป๋อมครับ ป๋อมกำลังกินอยู่ครับ เนี่ย หาทีมนิวครับ โอ้โห นี่กินกันทุกคนเลยครับ ไม่มีคนไหนไม่กินนะครับ มีพี่ปอไม่กินคนเดียวครับ แล้วก็ น้องบุ้งครับ คนนี้ครับมาดูครับ โนบิตะ เสือ เอส
ครับ
นี่ให้ดูว่ามันดูรูปโปอยู่หรือเปล่าครับเรามาดูครับโอ้ทำงานครับ มันทำงานอยู่ครับ เนี่ยเอสภัยหญิง ประมาณนี้คือต้องชนะนะครับ ดูวิดีโอนะครับ ส่วนปอมนี่กำลังขยัน อ้าว
อะไรอะไร
พี่บอล
ถึงยังถึงยัง
แอบถ่ายเหรอ
ถึงคิวยังนี่วิดีโอหรือเปล่าคะค่ะ
ตลอดอะแอบ
ขอสูตรก่อนนะคะหนึ่งทีนะคะเอ่อเอ่อสวัสดีนะคะดิฉันเอ่ออาจารย์แม่นะคะวันนี้นะ
แอบตลอด
ถ่ายนี่ นี่เจ๊วันนี้ มีมี บอกมือ bye bye ให้กล้องหน่อย ดูไอดอลของเราทำตัว
แล้วมาจบที่ไอ้ปอม
ทำกิน
ปอมกินตลอด เนี่ยกลับมาสามรอบแล้วนะ
อร่อยมากค่ะอันนี้